มีของขายแล้วต้องมีสิ่งนี้ด้วยนะ ครูโซเฟียสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็มีสอนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ขายของครูโซเฟียหมายถึงขายอะไร ของในที่นี้หมายถึงสินค้า บริการ แล้วก็ความรู้นะคะ ถ้าคุณมี 1 ใน 3 หรือทั้ง 3 อย่างเลย คุณจะต้องมีสิ่งนี้ด้วยค่ะ นั่นก็คือต้องมีเพจสำหรับสิ่งที่คุณต้องการจะขายนะคะ แล้วเพจที่ต้องมีควรจะมีที่ไหนบ้าง ก็มีในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ ทุกที่เลยค่ะ แอปสีฟ้า สีแดง สีชมพู สีดำนะคะ ขาวดำ แล้วก็มีอีกอันนึงน้องใหม่เลย สีเหลืองใช่ไหมคะ ก็อย่าเป็นคนคนนั้นเหมือนครูโซเฟียในอดีตที่ได้แต่สอนสอนสอนอย่างเดียวนะคะ เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษก็สอนอย่างเดียวเลยค่ะทำการตลาดไม่เป็น หาลูกค้าใหม่เองไม่เป็น ส่วนใหญ่นักเรียนที่มาหาก็จะมาโดยปากต่อปากทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งทำให้เราเติบโตช้ามากเลยค่ะ ช้ามากๆกว่าจะโตได้ก็คือ กว่าจะมีนักเรียนเพิ่มมาได้นี่ก็คือเป็นปีเลยนะคะ เราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆยุคนี้มีโทรศัพท์มือถือทุกคนนะ คุณสามารถสร้างตัวตนสร้างธุรกิจของคุณได้ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนี้ค่ะ ต้องเปิดเพจให้เร็วด่วนเลยนะ โอเค แล้วถ้าเกิดเปิดเพจแล้วจะทำยังไงต่อ ครูโซเฟียจะมาบอกในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ติดตามครูโซเฟียได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะรู้วิธีการทำคลิปให้โปรนะคะ สามารถทักครูโซเฟียมาได้ตามหน้าจอนี้ค่ะ ครูโซเฟียจะมีเปิดสอนเจอตัวในกลางเดือนหน้านะคะ จะมีให้ลงทะเบียนเร็วๆนี้ค่ะ ไว้เราเจอกัน บ๊ายบาย